ท้อแท้จะได้ขอ
สวัสดีค่ะ พบกับสาวนวล กกอกนะคะ
กลางสาย
ป้าคำใส
เลย จัดเลย แต่งชุด
เอาไปเปลี่ยนชุดแล้วนะครับ
แล้วนะคะ เดี๋ยว
รอดูนะครับ รอดู
ป้าคำใสจะรำประท้วงนะคะ เพิ่นบอกว่า
แกจะรำ
ลงคลิปไม่มีคนดูนะคะ คนดูน้อย เพิ่นว่านะคะ มาดูกันนะคะ เพิ่นจะรำกลางสายฝนนะคะ
ถ้าเป็นระดับนี้ทั้งวันนะคะ แล้วก็ทั้งคืนนะ คือไม่ต้องคิดมากนะคะ คือสวนมัน สวนยางนะคะ สวนอะไรต่างๆ ที่อยู่ใกล้ห้วยบางลายนะ เรียบร้อยหมด ทีนี้แบบยูทูบ โอ้ยหนักแล้ว
ค่ะ คลิปนี้สาวนวลก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย รอดูป้าคำใสจะรำประท้วงนะคะ